ใครนางฟ้านางสวรรค์
ครับเมื่อกี้ลุงมนไปเฮ็ดบุญน้ำเพลินนะครับ
บ่าวหินกกอกอุ
ลุงมนไป้ทำบุญกับเขาด้วย
ยเนาะเทพบุตรจรลงมาสาธุกับบ่าวหินกกอกหนึ่งพันบาทพี่น้องสาธุ ร่วม อันนี้ของ ย่าหนิงร้านขายเสื้อกอกภูเหล็กไฟเนาะรวมกัน ขายเสื้อร้านข้างหน้าในหน้าบ้านตลาดน้อยลุงพลสองร้อยบาทสาธุบุญกุศลผลให้ทานหลั่งไหลมาสาธุการจุ
ตัวไหนครับ
อ่าก็จากเทพธิดาชูชิจากจังหวัดพิจิตรมาไกลเหนือเหลือ
เขาขายจุดศูนย์นะครับ
กำลังกินสาธุหนึ่งร้อยบาท
ครับผม ครับ
อันนี้ป้าแยงขายผ้าหน้าร้านตลาดน้อยลุงพล บ้านกกอกหนึ่งร้อยบาทพี่น้องสาธุ
ที่สั่ง
รถส่งตอนนี้ก็ขอ นำขอรถส่งพระขอเจ้าหน้าที่ ส่งพระ
ใบละร้อยครับ
ประจำตำแหน่งด้วย ตอนนี้ก็
โอ้คนร่วมทำบุญเยอะมากเลยนะครับเยอะมาก
อันนี้จากป้าขางตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลหนึ่งร้อยบาทสาธุมีแต่คนร่ำคนรวยมีแต่เศรษฐีลงมาสร้างบุญ
เหลือตัวนี้ครับตัวเดียวเนี่ย เหลือเหลือเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เหลือใบเดียวครับ
ขายขายตลาดเนาะ ร้านขายผลไม้สละ หน้าบ้านตลาดลุงพล หนึ่งร้อยบาทสาธุเทพธิดามาจากสวงสวรรค์ นางรำ
ไอติมของพี่แต้วนะครับไอติมพี่แต้วครับ
ร้านอาหารตามสั่งตลาดน้อย
ไอติมพี่แต้วจาก
กกอกหนึ่งร้อยบาทสา
อเมริกา
ธุพี่น้อง
ตัวไหนครับ เจ็ดห้าบ่ เหลือตัวเดียวสี่เจ็ดห้า
อันนี้จากยายดมน้องกฐิน ร้านค้า
เอาเถอะ
จำหน่าย ทุกสิ่งอย่างนี่แหละที่ได้นำมาขายก็บ้านกกอกสองร้อยบาทสาธุเนาะเดี๋ยวจะให้พรที่หลังใจเย็น
แค่ยกไปบ่
สมาคมคนกกตูม
ต้องยกอะไรดอก
อันนี้สมาคมทีมสีเขียวกกตูมเนาะกกตูม หนึ่งร้อยบาทสาธุ
ตัวไหนพะยาค่ะ
เอฟ ซี กกตูม
หมดเลยไหมสองใบ เอากี่ใบ
อันนี้ป้าชินเนาะคนหลงป่าวันนี้แต่ว่าใจไม่หลงจากบุญกุศลผลทานนะใจยัง
ไอติมเฮียใส่แผงลอตเตอรี่นะแม่ เฮียนะแม่สาธุ
ผูกมั่นเหนียวแน่นในศรัทธาร่วมทำบุญแห่องค์ท้าวมหาพรหมมาประดิษฐานเนาะ ประดิษฐานวิหารนี่แหละจะได้เป็นที่สักการะกราบไหว้บ้านกกตูมทีทีมคณะสีเขียวหนึ่งร้อยบาทมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่ป่าไก่มากขวัญอยู่หน้าไก่ขึ้นเด้
ขายเขาครับ สีดึงให้สีดึงให้ เอามา เอานี่ ขอบคุณครับ
อมาดี พระเจ้ามายืนต่างยืนแปลง แม่เกียรติเนาะมีแต่ประธานด้วยใครจะได้ชิม
สาธุมื้อนี้ให้ ลุงมนขายเลขให้ดีเด้
แกเนาะคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนาม
อสาธุ ตัวใดเนาะครับ
แม่เมียกุมาเนาะจากอำเภอนาแกนครพนมเราสาธุ เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี
บ่มีครับเดี๋ยวไปเดียวเพิ่นมาแบ่งไปแล้วบ่หั่น
หนึ่งร้อยบาทสาธุ
อ่ะ โชคน้ำเพิ่นโลด
อันนี้จากแม่บุญมาขนมครกผัดไทยอร่อยสูตรโบราณเนาะสองร้อยบาทสาธุ
ห้าแพ็คนะครับทั้งหมดสาธุสาธุสาธุให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวย รางวัลใหญ่ๆเด้อพ่อเอ่ยจังแม่นคนใจดีใจดีกระดอเนาะพี่น้อง
ขอโทษนะครับลุงม่วนออกไปไกลบ่ได้เด้ อ อย่าว่าลุงม่วนนะค่รับอย่าว่าลุงม่วนถ่ายแต่ภาพเก่าๆเด้อ
อาผู้ใดยังบ่เฮ็ดมาเฮ็ดเด้อ
นี่จากร้านสกรีนเสื้อข้าวปลาอาหาร อิ่มหนำสำราญเสร็จก็เตรียมตัวเตรียมใจไปตั้งขบวนรับแถวที่จะแห่องค์ท่านท้าวมหาพรหม มหา ปัญญา ปัญญาชิระ พรหมา เพื่อจะแห่มาจากวัด วัดกุดสูงที่ พระผาป่อง ทำพระผาป่องจากเริ่มต้นมาจากที่นี่แต่ว่า
ช่องลุงม่วนคือได้แต่รูปเก่าแท้บันสิว่าเนาะ
ถ้าพี่น้องรับประทานข้าวปลาอาหารเสร็จก็
ม่วนก็ไปไสบ่ได้ดอกครับ
เชิญร่วมกันไปตั้งขบวนแถวตรงหน้าบ้านคุณยายอุ่นของเรานะคะ ยาย
อันที่เข้าไม่ได้ก็มีเยอะแยะนะครับ เอฟ ซี ลุงพลอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ให้ลูกชายจะบอก
มีเทพธิดาแห่งความดีอีกโอ้ยคนจบคนงามเนาะชื่อว่าจังใดเนาะเอ่ยเอ้ยเจ้า
โอ้
ฮะ
ยายถอนแต่งตัวอย่างสวยเลยวันนี้เพิ่งเห็น
น้องวิ ร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทสาธุจากจังหวัดสารคามร่วม อำเภอแกรำเนาะร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทสา ธุ สาธุสาธุให้ร่ำให้รวยรวยเร็วรวยไวเด้อมาจากไสเนาะอ้าย
เขากำลังไปแต่งไปไปแต่ง
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเป็นพ่อค้า
ขบวน ขบวนนางรำนะครับอยู่บ้านยายอุ่นนะครับ
ขายเสื้อผ้าเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทสา จากมหาสารคามเนาะ ให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เด้อเดี๋ยวเนาะ อ่าหลั่งไหลเข้ามาเลย เอฟ ซี อ่าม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 าหลั่งไหลเข้ามาเทน้ำเทท่าเนาะอ่าเพิ่นอยากเฮ็ดบุญสุนทานมาเด้ บัดนี้เนาะ อ่าหลั่งไหลมาหอดลุงพลเบิดอ่าเงินทองเงินทำคำแก้วเนาะ อ่านี่ก็จะว่าบารมีของลุงพลพี่น้องเบิ่งเอากฐินเก้ากองบนนี้ไหลมากกว่าหอดเก้าแล้วได้บัดนี้เนาะ
พี่ฟ้ามาเก็บขยะนะครับพี่ฟ้ามาเก็บขยะ
อ่ากฐินที่ลุงพลทำแล้วว่าได้คาบแคล้วหายไปจากไหนเด้อพี่น้องเนาะผลบุญดีเฮ็ดเอาไว้บ่ได้ตกบ่ได้หล่นเนาะ
ฟ้าคนสวยเรานะครับ ฟ้ามาเก็บขยะแล้วครับกลัวขยะมันเลอะครับ พี่ฟ้านี่สุดยอดจริงๆครับ
อ่าและก็เงินส่วนนี้นั้นจะนำไปปูศาลาภูหลวงนะครับ สมานจากหนองคายนะครับหนึ่งร้อยบาทสาธุ สุดารัตน์นะครับมาจากระยองหนึ่งร้อยบาทสาธุแม่
นางฟ้าบนดิน ขอเบิ่งใกล้ๆเลยครับมา
ป้าตุ้ยนะครับ
นี่ครับพี่ฟ้า
มาจากว่านใหญ่หนึ่งร้อยบาทสา
หลังพี่ฟ้านะ ขาวก็หนาลุงม่นอีกครับ
ธุให้รวยสวยกว่าเดิมเนอะแม่เด้อความเจ็บยาให้ได้ความไข่ยาให้
<laughs>
ลุงพลจะปูศาลาภูหลวงครับปูศา ร้านเจเปิ้ลหนึ่งร้อย
วันนี้เจอตัวแม่สองคนนะครับระหว่างพี่น้ำฟ้ากับ
นะครับสาธุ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 เอาคุณการมาจับให้หน่อยคุณการคุณการคุณการ
พี่อุ๊บวิริยะ พี่อุ๊บยังอยู่ข้างในอยู่ครับ
คุณการ มาจับให้หน่อยคุณการอ่ะ อ่าอ่าให้คุณการมาจับเนาะ ยายทองอยู่กี่บาท หนึ่งร้อยบาทสาธุให้รวย มาป้าแปลกนะครับมาจากบางทรายใหญ่นะครับหนึ่งบางทรายน้อย หนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุ บ้านผู้สูงกล้วยทอดหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุสาธุ ป้าสอนนะครับจากบ้านสายน้อย หนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุสาธุจะปูศาลาที่ภูหลวงนะครับ จากสกลนครใช่ไหม แม่เพ็ญจิตสี่สิบบาทสาธุให้ฉลาดเป็นนักปราชญ์คือจังจานโนเตอร์สาธุ
นู่นนะครับยกไปแล้ว
ก็น้ำสิบแพ็คเนาะจาก จังหวัดนนทบุรีพี่น้องมาไกลเนาะสาธุ น้ำใส สายศรัทธามาไกลนนทบุรีสิบแพ็ค บาททุกสตางค์จตุปัจจัยในวันนี้ลุงพลจะนำพา
ฝากช่องลุงมนด้วยนะครับลุงมนแฟนคลับ Channel ครับ
ทางผู้จัดการของจินตลานะครับจะมาผูกแขนให้กับลุงพลป้าแตนขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญทางป้าแตนกับลุงพลเข้ามาด้านในหลีกทางให้หน่อยนะครับขอพื้นที่นะครับยูทูบเบอร์นะครับขออนุญาตจากคุณเด็กเดอร์นะครับขออนุญาตขออนุญาตจากน้อยหนึ่งนะอ่า ทางให้ด้วยเนาะทางผู้จัดการคุณอาพุละ อ่าหมอลำเสียงดีเสียงอีสานม่วนเป็นตะฟังเอาเนาะ อ่าหลีกทางให้เพิ่นเด่นน้อยหนึ่งเด้ออ่าป้าแตนเข้ามาแตน อ่าแตนเข้ามาเลยนะครับ
กินยกกินยก
อ่าป้าแตนเข้ามาเข้ามาอ่าสำหรับพี่น้องเราผู้ใดอยากมาร่วม อ่าอนุโมทนาก็มาได้ตลอดนะครับเพราะว่าทุนตัวนี้ทางลุงพลจะเอาไปปูศาลาสามสิบเสานะครับไม่ไม่น้อยเด้อพี่น้อง พัฒนาภูหลวงนะครับ อ่าทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับเพราะฉะนั้น คนไหนอยากทำบุญร่วมชาติอยากตักบาตรร่วมขันอยากปลูกดอกไม้ร่วมต้น อยากสร้างกุศลร่วมกันก็เชิญเข้ามานะครับอย่ามัวลังเลใจในการทำบุญความลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนผลสะท้อนคือความผิดหวังสิ่งที่ตามมาทีหลังนั้นคือความเสียใจนะครับวันคืนไม่คอยท่าวันเวลานั้นไม่เคยคอยใครเรือเมล์และรถไฟแล่นไปแล้วไม่กลับมานะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากทำบุญร่วมชาติอยากประกาศคุณงามความดีร่วมกันมาเลยนะครับมาเลยเทพธิดามาจากไหนเนาะเงินห้าสิบบาทสาธุ มาขาย อ่าปัง เอ่อปังปิ้งนะครับสาธุขอให้ขายดีเทน้ำเทท่า เนื้อโคขุนจากตลาดเต่างอยร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิคุณแม่จากไหนครับ วาริชภูมิ แม่คิดร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทสา อ่าอย่าหลงเกิดพิธีกรเด้อจากไหนเนาะนี่ จากบึงกาฬแม่สมาน แม่สมควรหนึ่งร้อยบาท แม่ แม่แนนหนึ่งร้อยบาทสาธุ แม่จอมศรีมาจากบึงทองบึงเงินบึงทองเด้อหนึ่งร้อยบาทสา
ฟ้าสวยมากนะครับ
ธุ โอ้ยมีแต่คนใจบุญเนาะนี่แหละพี่น้องอานิสงส์ที่ทางลุงพลได้ทำกฐินเก้ากองนั้นเห็นผลเลยนะครับอ่าไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นนะครับมาอีกแล้วเทพธิดาผู้สง่าราศี
ฟ้าสวัสดีครับ
จาก
พี่ฟ้า
แม่นางจากร้อยเอ็ดนะครับร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทสา
สวัสดีครับสวัสดีครับยังนี้ครับ สวัสดีครับ ครับผม
ธุ เอฟ ซี ลุงพลนะครับ เอฟ ซี ลุงพลหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทขอให้ฉลาดขอให้ร่ำให้รวยเด้อ